ตรงนี้มีเรื่องเล่านะครับ ที่อาบน้ำพระ นะครับ ที่สรงน้ำพระของวัดพนม นะครับเป็น อยู่ในพื้นที่ของอำเภอพนมนะก็เรียกพนมใน นะครับ ตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นเดี๋ยวลุงพ่อจะมา พาพวกเรามาดูที่สรงน้ำพระกันหรือที่อาบน้ำนะพระลงอาบน้ำ นะครับ สมัยหลวงพ่อเด็กๆนะช่วงนี้ก็ไม่ไม่ได้พระไม่ได้ลงอาบน้ำแล้วนะมีห้องน้ำห้องอะไรอยู่ เมื่อก่อนนี่เครื่องสูบน้ำอะไรก็ไม่มี นะครับประปาก็ไม่มี พระก็มาอาบน้ำคลองเนี่ยคลองศกนะครับ คลองศก บริเวณเนี้ยนะครับซึ่งมีเรื่องเล่านะครับมา เป็นเรื่องเล่า ไปดูผีไพร ที่สรงน้ำพระ คุ้งวัดพนมกัน ครับ
ครับ นี่ก็คือวังล่างนะครับวังล่างซึ่งเป็น บางคนก็เรียกว่าเป็นวัง ท่าวัดนะครับหรือวังวัดพนมนะ ซึ่ง นี่ก็บริเวณ ทางลงเก่า ของพระภิกษุ สามเณรนะครับ ทีนี้ ซึ่ง นี่ก็คือบรรยากาศ ที่ยืนอยู่ฝั่งวัดพนมนะครับฝั่งวัดพนม ที่เห็นไกลๆก็คือคุ้งวัด ที่หลวงพ่อว่ามีเรื่องเล่านะครับมีเรื่องเล่าซึ่งอยู่อยู่เหนือท่าวัดนะครับอยู่เหนือท่าวัดพนมขึ้นไปนะครับอย่าเห็นว่าเป็นโค้งของคลองศกนะครับคลองศกตอนนี้ก็คือ อยู่ในบริเวณวัดพนมนะครับ จะเห็นว่ามีโขดหินจังแนวหินจัง โค้งข้างบนก็เป็นเป็นทางโค้งนะครับ ซึ่งโขดหินนั่นแหละที่มีเรื่องเล่าเรื่อง ผีปงผีพรายหรือว่าพรายน้ำ ที่คนโบราณเขาเล่าไว้นะครับคนสมัยก่อน รุ่น คุณตาคุณยาย ของหลวงพ่อเขาเล่าไว้นะครับซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นป่าเป็นอะไรนะครับสมัยนั้นก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นอำเภอนะครับนะฝั่งที่เห็นนั่นแหละนะครับเป็นอำเภอพนมเก่า นะซึ่งตรงนี้ หลวงพ่อก็เคยทำเรื่องราว นะไว้หนึ่งคลิปแล้วนะครับไว้หนึ่งคลิปแล้ว อันนี้บริเวณที่เราเห็นนะครับ ก็คือบริเวณ วังข้างล่างนะครับก็มีวังบนวังล่างอยู่นะครับข้างล่าง นี่ก็คือทางลงเก่านะครับทางลงเก่า นะ ซึ่งเมื่อก่อนก็ใครๆก็ลงทางนี้แหละนะครับ แต่ก็ยังชันอยู่เหมือนเดิมนะแต่เมื่อก่อนก็ก็ขุดดินเป็นขั้นบันไดลงไปก็ลงง่ายนิดหนึ่งนะลงง่ายนิดหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับไม่ได้ใช้เป็นสถานที่ลงสรงน้ำหรืออาบน้ำของพระแล้ว ครับ ก็หมดความจำเป็นที่จะใช้ก็ทางก็เริ่ม ไม่มีคนลงก็ เห็นแค่ร่องรอยนะครับเห็นแค่ร่องรอยที่เห็นก็คือ ที่ให้อาหารปลานะครับหรือวังมัจฉาเนี่ยซ้ายมือนี่แหละคือวังล่างนะครับเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นสถานที่ข้ามนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ มาดูกันนะครับว่า สถานที่ที่พระลงอาบน้ำนะครับพระลงอาบน้ำหรือสรงน้ำนะก็พูดง่ายๆฟังเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็เดินนะหลวงพ่อก็พาพวกเราเดิน นะครับ เดินตามตามขั้นบันไดเมื่อก่อนไม่มีนะครับไม่มีตรงนี้นะครับตรงนี้เดินไม่ได้นะเป็นป่ารกเมื่อก่อนเป็นป่ารก นี่เขาก็มาปรับปรุงเพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือคนมาหาความสงบ มาให้อาหารปลาได้เดินกัน อันนี้ก็เป็นทางเดิน นะครับเป็นทางเดินที่ว่า จะไปที่โขดหินตรังแนวหินตรังที่พระลงมา พระภิกษุสาม สามเณรลงมานะครับ ลงมาเพื่อ จะได้ สรงน้ำอาบน้ำกันนะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็ ลงตอนเด็กๆก็ลงมาเล่นกันบ่อยนะครับตรงนี้มีโขดหิน ตรังเป็นแนวยาวนะครับนี่นี่คือทางขึ้นนะครับทางขึ้นเก่าก็ยังมีร่องรอยอยู่ที่พระ ลงมานะครับ ที่พระลงมา ครับตรงนี้แหละครับ พระลงมาทางนี้นะครับเมื่อก่อนก็เป็นขุดดินเป็นขั้นบันได ครับ นี่ทีนี้เรามาดูวังล่างกันก่อนนะครับพระลงมาก็ เอาผ้าเอาจีวรอะไรก็มาตั้งบนโขดหินตรังนี่แหละนะครับหินตรังนี้มีแนว แนวยาวนะครับจริงๆแล้ว ซ้ายมือนี่ถ้ามองให้ดีเห็นไหมครับสีดำๆเนี่ย มันจะเป็นแนวตื้นๆเดินข้ามไปถึงฝั่ง ฝั่งคลองอีกฝั่งได้เลยนะครับได้เลย แต่ ตรงตรงนี้เป็นช่วงที่ตื้นนะครับน้ำน้ำไหลเชี่ยวนิดๆนะตอนช่วงหน้าแล้งนะครับเมื่อช่วงเนี้ยนั่นที่เห็นดำๆแหละที่ฝั่งตรงข้ามก็คือที่ตั้งอำเภอเก่านะครับอำเภอพนมเก่า วังมัจฉาก็คือวังล่างนะครับวังล่างซึ่งมีปลาเยอะมาก นะครับมีปลาเยอะมาก เมื่อก่อนเขาก็ข้ามรถราอะไรข้ามกันได้ก็ข้ามทางนี้แหละแล้วก็ขึ้นไปฝั่งอำเภอเก่านะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ก็ตอนนี้รถข้ามไม่ได้เลยนะครับถึงหน้าแล้งก็นะ เขาเขาไม่นิยมข้ามเพราะว่ามีมีสะพาน มีทางหลวงแผ่นดิน ตัดผ่านไปออกอำเภอทับปุด นะหลังนั้นแหละครับทีนี้เรามาดู ที่สรงน้ำพระกันตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงเนี้ย นะ เป็นโขดหินที่ ลุงพ่อเด็กๆก็นิยมมานั่งกันนะมานั่ง กินลมชมวิวมาว่ายน้ำเล่นกัน นะวังข้างล่างนี้มีน้ำเยอะ นะครับลึกด้วยนะครับสมัยก่อนลึกด้วย นะ ทีนี้วังข้างเหนือนั่นแหละที่มีเรื่องเล่านะครับ ซึ่งวังข้างเหนือนั่นแหละนะครับ เป็นโขดหินตรังนะ คนเก่าคนแก่สมัยก่อนนะคุณยายผินปัญญาพร ลุง ยายของลุงพอ ก็เล่าให้ฟังเรื่องผีพราย นะ ช่วงหัวค่ำนะครับช่วงหัวค่ำจะมานั่งสางผม อยู่ที่โขดหินนั่นแหละนะครับโขดหินข้างวังเหนือนั่นแหละนะครับ มีคนเห็นกันหลายคนนะครับช่วงหัวค่ำแต่ว่าคุณตาสองนะครับ คุณตาสองพ่อของคุณลุงดาจันแสงกุลนะคุณลุงดาบอกว่าคุณตาสองเนี่ยบ้านแกอยู่พ้นคุ้งคุ้งข้างหน้าไปนิดหนึ่งนะครับท่าท่าน้ำของแกสมัยก่อนคนไม่มีห้องน้ำนะครับต้องมาอาบน้ำคลองเนี่ย ช่วง ใกล้สว่างนะครับใกล้สว่างจะเห็นขาวโพลนมานะครับขาวโพลนมาเลยมองมาที่โขดหินวังเหนือแหละนะครับ โขดหินวังเหนือแหละ จะเห็นเป็นตัวเล็กๆนะครับ เป็นผู้หญิงผมยาวแต่ว่าสีขาว นะสีขาวนั่งสางผมอยู่นะ ว่าเปลือยกายสางผมอยู่นั่งอยู่บนโขดหิน นะครับโขดหินจังยาวๆนะครับ ของของท่าเหนือนะครับของโค้งคุ้งนะครับ ซึ่งว่ากันว่านะครับ วังนี้แหละมีมีพรายน้ำนะพรายน้ำหรือลุงบ้านลุงบอกก็เรียกว่าผีพรายนะครับ ทีนี้ก็มีการคนตกน้ำตกอะไรนี่ นะครับ เขางมขึ้นมานี่บางคนก็เสียชีวิต ถ้าไม่เสียชีวิตก็จะมีเมือกติดอยู่ตามตัวก็บอกว่าพราย พรายน้ำนี่ดึงลงไปนะครับ ดึงลงไปอารมณ์ดีๆก็ หัวค่ำนะครับใกล้มืด หรือว่าใกล้สว่างนี่ พรายน้ำจะขึ้นมา สางผมนะสางผมยาว บางคนก็เห็นเป็นสีดำบางคนก็เห็นเป็นพรายน้ำสีขาว ที่เห็นเป็นตอหม้อสะพานเก่านะซากสะพานแขวน นะครับซึ่งอาจจะเป็นสะพานแขวน สะพานแรกของอำเภอพนมก็ได้แต่ไม่ได้ใช้งานนะครับสร้างไม่ทันได้เสร็จ ก็เกิดพังทลายมานะในสะพานนี้แหละข้ามไปอีกฝั่งก็มีมีมีเสาอยู่นะครับพังทลายมาแล้วก็มีคนติดอยู่บนสะพานเนี่ยตกน้ำนะตกลงมาเนี่ยสะพานทับเสียชีวิตนะครับ สมัยนั้นเป็นวัยรุ่นเสียชีวิตนะ ลงวันนี้อาจจะเป็นอาถรรพ์ของพรายน้ำดึงหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแต่ว่ามีคนเสียชีวิตเกิดขึ้นหลายคนนะครับทั้งตกน้ำ แล้วงมขึ้นมาเนี่ยก็มีมีเมือกนะครับเป็นเป็นเป็นเมือกติดอยู่ตามตัว นะ แล้วก็มีคนสะพานถล่ม จนปัจจุบันนี้สะพานนี้ก็ไม่มีก็ไม่ได้บูรณะนะครับ ไม่เคยไม่เคยได้ใช้เลยนะครับหลังจากถล่มในครั้งนั้นตอนหลวงพ่อเกิดไม่ทันนะครับ ซึ่ง วังนี้ก็มีคนตกน้ำเหมือนกันนะ มีคนตกน้ำก็บอกว่า ผีพรายหรือพรายน้ำดึงลงไปนะส่วนมากจะเป็นเด็กๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นเด็กๆก็แล้วใช้วิจาร
เอาละครับ นะ เราก็
ณญาณเอานะครับ
ได้ความรู้บ้างในเรื่องผีพราย นะครับ ท่าน้ำวัดพนม ที่อยู่บริเวณวังทั้งวังเหนือท่าวัดกับวังท่าวัดพนม ซึ่งวังก็เรียกว่าวังมัจฉาปัจจุบันนะนะแล้วก็ได้เห็น การสรงน้ำ ที่นะสถานที่สำหรับสรงน้ำหรืออาบน้ำของพระพระสงฆ์ของวัดพนมสมัยก่อน นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นชาวบ้านก็ลงอาบน้ำข้างล่างนะครับเป็นหาดข้างล่างแต่ถ้าพระก็ไม่ได้ปะปนกับชาวบ้านนะครับอาบน้ำข้างเหนือขึ้นมาก็เป็นเป็นลักษณะหินกรังที่ถ่ายดูมีเรื่องราว มากมายเรื่องผีพราย นะครับของวัดพนม นะก็เป็นเรื่องที่เรื่องเล่านะเป็นเรื่องเล่าคนปัจจุบันก็ไม่มีใครยืนยันได้ นะไม่เคยเห็น ก็หลวงพ่อก็เอามาเล่าต่อ นะครับ ประกอบกับ คุณทวดผินสัจยาพร นะครับ ซึ่งเป็นคุณยาย นะแม่ของ แม่ของหลวงพ่อนะครับ คุณยายของหลวงพ่อกับน้องๆ ได้เล่าให้ฟังตอนหลวงพ่อเด็กๆด้วยนะครับ เรื่องผีพรายเรื่องท่าน้ำวัดพนม นะครับซึ่งเมื่อก่อนนี่ตรงนี้เป็นชุมชนใหญ่ เป็นที่ เป็นทางข้ามด้วยนะครับเป็นทางข้ามเป็นที่รวมคนวัดพนมนี่คนเยอะนะครับมีงานวัดอะไรนี่คนเยอะ ก็พวกเราก็คงได้เห็น ท่าน้ำวัดพนมแล้วนะครับ มามาชมได้นะครับหน้าแล้งอะไรนี่มาชมได้ ทำตามกติกาของเขาก็อย่าทิ้งขยะเข้ามาในวัดก็ไหว้พระอะไรจิตใจได้สงบ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์รัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็บริเวณวัดพนม นะหลวงปู่ตีด นะ อดีตเจ้าวาด หลวงพ่อนัท นะหลวงพ่อรุ่ง พ่อท่านพึ่ง เจ้าวัดหลายองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ก็ให้พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดีและโชคดีกันทุกคน อย่าลืมกด ติดตาม YouTube ในช่องลุงผ.Or และก็ช่อง พึ่งอ่าน Channel ให้ลุงผ.Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ